ยืดแค่ไหนดูดิสลามจริงไหมโอ้โหยืดดีไหมโอ้โห
Ongtong three times.
สวัสดีครับช่องตติทา
แล้วเราต้องคนหนึ่งติ้ง
วันนี้นะครับเราจะมาทำส
ล่าง
ลา ม
ใช่ไหมหลังจากที่ช่วงเช้าเราผสมสีกันไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
วันนี้ตอนบ่ายเราจะมาเอาสีเมื่อเช้านั่นแหละใช่ไหมไหนสีเมื่อเช้าอยู่ไหน
สีเมื่อเช้าอยู่นี
นี่ อ่าเราก็จะมาใส่สลามต่อเลยใช่ไหม
่ ใช่ ใช่
เริ่มต้นทำสลามทำยังไงเอ่ยลูก
ใส่กาว
เอาเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ช้อนหาย
มีมีสี มีแป้ง มีน้ำ แล้วก็มีกาว
กาวกาวเลยกาวข้นหรือกาวใส
กาวใส
โอ้ฮะ
กาวข้น
กาวข้นแล้วก็มีอะไรลูก
แล้วก็มีสี
แล้ว
มีแป้ง มีแป้งสองอัน มีน้ำเปล่า
อืมมีกาวแล้วก็มีสบู่
ก็มีสี ใช่สบู่
อ่าลุยเริ่มอะไรก่อน
เริ่มจากกาวก่อนเลย
อืมอืม
ถ้าถ้าไม่มีกาวไม่ยืด
ถ้าไม่กาวไม่ยืด ไม่ยืดไม่กาว
อ่าหมดเลยอ่ะ
หมดเลยเหรออะ
อืม ให้แบบหนักๆไปเลยจัดหนักๆไปเลยวันนี้
ไม่เคยทำเคยทำครั้งแรกวันนั้นได้จากได้จากฟาร์ม
อืมอืมสูตรนี้พ่อก็ไปดูอินเทอร์เน็ตมานั่นแหละพ่อทำไม่เป็นหรอก ที่เราไปทำมาเขาให้ใส่บอแรกซ์ด้วยไงอันนี้เราคือเราไม่ได้ใส่บอแรกซ์นะ
ใช่เราไม่ใส่บอแรก
อ่าบอกก่อนเทหมดเลยประคุณโจกเลย
เราไม่ คุณโจ๊กเลย
อ่าบอกน้องน้องไม่ต้องอ่าแหละ
โจก
เออเออโจกไปเลย
โจก
โอ้โหแบบ
โจกเข้าไปเลยโจก
เราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้สกีสลีนบอแรกไม่รู้จะทำได้ไหม
ใช่
เพราะเราไม่มี
แต่ก็เทหมดแล้วแหละ
ก่อนอื่นก็คนไป
หมดยังไม่ดาวหมดยัง
หมดแล้ว
อ่าก็ไปเสร็จ
คนอุ้ยมันเหนียวอ่ะ คน
ฮะ
วิธีต่อไปคน
คนเหรอ
คนก่อนโว้ยืดมากพ่อเอามือจับเลยนะ
ต่อไปใส่อะไร
ต่อไปสีแป้งปะเราไม่แน่ใจ
ใส่น้ำก่อนลูก
น้ำ
น้ำ
หมดเลยไหม
หมดเลยหนึ่งช้อนหนึ่งถ้วยก่อนทุบดีๆเออ
คนเลย
น้ำก็สบู่มั้ง
สบู่
ปืดปืด
ปืด ปืด
สี่สี่ปืดดิหนึ่งสองใช่ไหม
ใช่
สาม
สามสี่
อ่าลองดูสิคนคนเบาๆค่อยๆคนคนเบาๆค่อยๆคนไปเรื่อยๆคนเบาๆคนไปเรื่อย
ว่าทำไมคนเยอะเกินพี่
หมดยังคุณหมดยัง
ยังไม่หมดเลยอะ
ขยับไปเรื่อยอ่าคนไปเรื่อยไปคน
เพราะต้องใช้มือคนใช่ไหม
ไม่ได้คนไปเรื่อยก็ห้ามใช้คนคนอ่าคนไปเรื่อยคนไปเรื่อยพ่อเทขาวให้
หมดกระป๋องยัง
อุ้ยมันเริ่มหายเหนียวแล้วพ่อ
ฮะ
เริ่มหายเหนียวแล้ว
อ่าก็ใส่สีคราวนี้ คนหมดยังคนนี้คนค่อยๆคนเรื่อยๆอ่าคน
เหนียวแน่นอน
อ่าคุณเหนียวไหม
เหนียวอะ
อ่าเหนียวใส่ ใส่น้ำ
น้ำคุณ
อืมโจกเข้าไป
หมดแก้วเลยเหรอ
หุยหอมมาก
ไป
พ่อหมดแก้วเลยเหรอ
หมดแก้วเลยครับ
หอมมากเลยทุกคน หอมมาก
อ่า
ถ้าใครชอบสบู่ใช่
ก็ใส่อะไร สบู่ไปสี่ปื๊ด
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ ลองดูคน
เฮ้ยน้ำหายเหนียว
โหมันหอมมาก
พอรู้สึกว่ามันจะเละและสีที่เราเตรียมมามันจะไม่ work แล้วป่ะถ้าใส่ ถ้าใส่สีไปน้ำนี่มันก็จะ จะเป็นยังไง
ไม่รู้น้องไม่เคยทำ
หืม
ไม่รู้เหมือนกัน
หอมยัง
หอมแล้วพอได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
จริงเหรอ
ไหม
ง่ายแท้อ่าเอาคนมาคนคนคนข้างล่างสิ
เบา
อ่าคนข้างล่างคนข้างล่าง อืมอ่าคนไปคนไปคนเยอะๆคนเยอะๆคนเข้าไป
ๆลายเร็วหน่อยก็ได้
ใส่สีหน่อยเอาสีอะไรลูก
สีแดง
อ่ะห้าซีซีเอ้ยศูนย์จุดห้าคนไป
อุ้ยมันเหมือนในเหมือนในคลิปเลย
เอาแล้วเอาคนคน
แล้วว่ามันเป็นสีชมพูมากกว่านะ
อืมก็กลายเป็นสีชมพูไงเพราะว่าสีแดงผสมกับสีขาวเป็นสีอะไร
สีชมพู
อ่าขอบคุณเอาสีอะไรลูกศูนย์จุดห้า
ใช่
ไป
ไม่ให้คุณเถอะ
โจกเข้าไป
เพราะคุณจะรู้ไหมศูนย์จุดห้า
อะไรหมดแล้ว หมดเลย
หมดเลยคุณ
อ่า โอเคคน
หมดแล้วหมดแล้วคน
เพราะว่ายัง
สีน้ำเงินผสมกับสีขาวจะเป็นสีอะไรลูก
สีฟ้าอ่อน
ฟ้าอ่อน
อ่า ดูซิจะเป็นไหม
ฮะเริ่มหายเหนียวแล้วฮะ
อ่าคนคนเนี่ย
สีเริ่มออกมาแล้วอะ
ใช่เฮ้ยยืดอะ
ดูซิลองดูซิเอามือออก โอ
แล้วก็ใส่แป้งเข้าไปพ่อเอามือนวดได้ยัง
้สดแล้ว หืม
เอามือได้ยัง
ยังใส่แป้งก่อน
มันไม่ถนัดเพราะเสร็จแล้ว
คุณคนสิ
พ่อ
เสร็จแล้ว
พ่อต้องคนแล้ว
ย้ายออกย้ายออกพอคุณใจเย็นต้องใช้ความ อ่า คนไปคนไปคนไป
ที่ดู
อืม เอาแดงอีกไหมล่ะ เอาสีแดงเพิ่มไหม
โอ้โอเคสีสีแดงอีกสีแดงอีก
จะได้แบบเข้มๆเหมือนหน้าตานะ
ใช่ใช่ใช่
นี่มันหวานไปใช่ไหม
หวานไปหวานแหวว
เอาหวานไปหวานหวานแหววไปเอาไปศูนย์จุดห้าไป
ศูนย์จุดห้าคนอีก
คุณพอไหม คุณสีฟ้าพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอเอาอีก
ต้องการเข้มๆหน่อย
เข้มๆหน่อย
พ่อจะเอาไว้ไหนดีอะ
ทำไม
โห ไม่หวานแหววแล้วเพราะมันแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
พ่อใส่ให้พ่อใส่ให้
แจ๊ดเลย
อ่ะศูนย์จุดห้าไป
เพราะเราทำไมเราต้องการสีแดงรู้ไหม
ไม่พอ
อืม
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีแดงไม่มีแรงเดิน
อะไรนะ
ถ้าไม่มีแดงไม่มีแรงเดิน
เพื่อนนะไปเอามาจากไหน
เอามาจากคุณใช่ไหมคุณ
อ้าวเหรอ
เอาไปใส่แป้ง หมดเลย
เอาคน
คนพอได้ยังพ่อ
อืม
ไม่สีมันเริ่มอ่อนขึ้นแล้วอะ
คนเร็วๆค่อยคน ค่อยคนค่อยคนอ่ะคนเข้าไป
ได้ยังพ่อ
อ่าคนอ่ะต้องใส่แป้ง
ใส่แป้งอันหนึงหมดเลยใช่ไหม
อ่าโรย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 อ่ะคนเร็วเร็วเดี๋ยวแข็ง โอ้ไม่ได้กินละลนหมดแล้ว
เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ อดแล้ว ไม่เป็นไรพยานไม่เห็น
ไม่เอาคน คนเร็วๆคนเร็วๆมันยังไม่แข็งอ่ะลูก
ใช่มันต้องใส่แป้งไปอีก
ใช่
ไปคุณ
ใส่ไปแล้วต้องใส่ไปแล้ว
ใส่ ใส่ไปโชะ
โอ
ไปใส่ไปอีก้โจกนึง
เอาคน
แล้วมาเข้าตาคุณ
เข้าตาพี่ตองเหรอ
ไม่ต้องหลับตาไว้
เพื่อนนะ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 
เออ
อัตราคนเชฟทำสลามแบบอัตราคน
จะได้ไหมเนี่ยหรือว่าจะทิ้ง
เออ ไม่รู้ อุตส่าห์หมดกาววะเนี่ย
หมดกาวเลยลงทุนหลายร้อยแล้วเนี่ยกาวกระป๋องละสี่สิบบาทเอาคน ไปตืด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 เป็นยังไง
ก็มันไม่ มันไม่เหนียวอะพ่อ
ใส่แป้งอีกครับลูก โจกเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ ใส่หนึ่ง
ให้มันให้มันถ้วยๆให้เลย
หนึ่งสองสามโจกเข้าไปจุกตกเลย
เอาคนทุกคนไม่จะเท
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เอาเทเลยเอาเท เคลียร์เคลียร์เคลียร์จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย
ต้องมั่นใจไอจะได้สลามแล้วไออยากได้สลามมาก
ใกล้แล้วเริ่มแข่งแล้วทุกคนเนาะเริ่มแข่งแล้วใช่ไหม
เริ่มแข็งเริ่มคนยากแล้ว
คนน่าเดี๋ยวจะใช้
ต้องคนแบบ slow motion
หมดแหละ slow motion นะ slow motion อ่าเริ่มหมดแรงแล้ว จะได้เล่นไหมเนี่ย
อีเฮ้ยทุกคนดูดิ
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มมันติดมือแล้วแบบโอ้มันแกะออกแล้วอ่ะ
เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นแล้วใช่ไหม
ใช่ มือเริ่มเป็นหุยมันเหนียวมากหุย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่อะไรลูกเมื่อกี้เราไม่พอไง
ใช่เมื่อกี้เราใส่สบู่ไม่พอต้องใส่สบู่อีก
อ่ะไปเหนียวเลยไหมคันนี้เหนียวเลยไหม
เหนียวอยู่
หืมเหนียวไหม
เหนียวเลย
เหนียวเลยไหม
เหนียวเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เพราะเอามือจับยัง
ยังยังยัง
มันลำบากมาก
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมือเลอะคุณเริ่มเหนียวยัง
อุ้ยมันเหนียวมากคุณ
เอาแล้ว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 สลาม
สลามของจริงอ้า
เริ่มได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันติดช้อนเลยพ่อ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาเหรอเอาแล้วขอบคุณคุณเอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มเป็นแล้วสลามแล้ว
อุ้ย
ไหนดูสิ
ก็จะเฮ้ย ขนาดเราไม่ใส่กีซาลีนนะเนี่ย
ฮะ
ขนาดเราไม่ใส่กีซาลีนนะเนี่ย
อืมถ้าใส่อิสลีจะเป็นยังไง
แป๊บเดียวได้
ได้เล่น
ฮะ
ได้เอาไปทิ้ง
ใช่
เร็วๆคนคนคนเร็วจะได้แล้ว
มัน
จะได้ใช้มือจะได้ใช้มือแล้ว
มัน
จะได้ใช้มือแล้ว
เพราะไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้ว
มันต้องใช้มือใช่ไหม
มันไม่ได้จริง
โอ้โหเฮียตองเอาแล้ว เอาแล้ว อืมอืมคน
ๆซาบีนะดู
อ่าแป้งคนไปเรื่อยคนไป
ซาบี
นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อย
ซาบีกาลาโด
ได้ยัง
เฮ้ยน้ำออกแล้วอะ
ออกไหม
น้ำออกพอดูสิพอเสียง
ดูยืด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 ดูยืดยืดดูดิอ่าดูอ่าดูยืดยืดสิอ่ะโอเคดูยืดยืดไงยืดยังไงยืดยังไงยืดดูสิโอ้โห
พอฟังเสียงฟังเสียง อุ้ย มันหนักมาก
อันใหญ่มากเลยอ่ะโอ้เป็นไงสลามเราเป็นไง
โว้
โอ้โหหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
โอ้ยอย่างยืด
โอ้
สวัสดีเยเกอร์
อืม นวด
นวดเข้าไป
อืม มันยังไม่เหนียวนะครับ ของบาคุณมันยังเหนียวน้อยกว่าพี่ตอง
ต้อง
เอาใส่แล้วนวด
ต้องแบบว่าสบายมากเลย
เป็นแล้วใช่ไหมคราวนี้รู้สูตรแล้วใช่ไหม
รู้สูตรแล้ว
ง่ายๆเลย แป้งหนึ่งกระป๋องสี่สิบบาท กาวกาวสี่สิบกาวสี่สิบสองอันแปดสิบแล้วอะไรอีก
แล้วก็แล้วก็สบู่
สบู่อีก
แล้วสบู่เกือบหมด
ครึ่งขวดห้าสิบแปดสิบสี่สิบห้าสิบร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยแปดสิบสี่สิบ
โอ้โห ไอ้สีสีสีอีกสีอีก
สี่ไม่คิดแล้วกันเมื่อเช้า ทั้งหมดเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบบาท ตกก้อนละแปดเจ็ดสิบห้าบาทไอ้ยตกก้อนละแปดสิบห้าบาทเฮ้ยคุ้มอยู่
โอ้ คุ้มมาก
คุ้มไหม คุ้มไหม
คุ้ม
โอ้ก้อนละแปดสิบห้าบาทดูดิ
เนี่ยคนเดียวจะไม่หมดแป้งนะแกล้งสองคน
อืม สนุกไหมวันนี้
สนุก
เดี๋ยวหานะมาเก็บไว้เนาะกล่องใส่กล่องเก็บไว้เนาะ
ถ้าถ้าถ้าเราทุกคนผมจะแนะนำถ้าถ้าเอาไว้แบบนี้แล้วเราก็เปิดแอร์ค้างไว้มันจะแข็ง
อืมแล้วทำยังไง
มันเราต้องเก็บปิดฝาไว้
ปิดฝาให้โดนอากาศเนาะ
ใช่
โอ้โหคุณนะดีขึ้นไหมพอใส่สบู่ไปอีก
ดีขึ้น มันไม่
ง่าย
ถนัดเลยเพราะมันหนักไม่ดู
ๆยืดแค่ไหนดูดิสลามจริงไหมโอ้โหยืดดีไหมโอ้
ของจริง พลังของจริง
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดไปก่อนหยุดไปก่อนหยุดไปก่อนคนนะคนนะโอ้โหจะโดนพื้น ยาวเลยอะไรหนังกระติกเหรอ
ให้หนังติ๊กหนังกระติกพันคอ หนังกระติกกุ้ยชั้นพันคอ
เหรอหนังกระติกเหรอคนนะคนนะยืดนะยืดโชว์นะโอ้โหเกือบไม่ได้แล้วเนาะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เนาะใช่ปะ
ใช่
เห็นไหมบางทีเราความพยายามเราถ้าเราไม่เลิกความพยายามมันก็จะมีโอกาสได้ใช่ไหมนี่ถ้าเราเลิกไปก่อนมันก็ไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
โอ้ยติดคอเลยดูสิ
บอกแล้วพร้อมเดินหน่อยเด้เดินเลยเด้
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อย่าเล่นพอแล้วพี่ตองเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพันคอ
มันไม่พัน
เฮ้ยอะไร เดี๋ยวมันติดหัวมันต้องโกนหัวนะพระคุณ ไหน มันต้องโกนหัวเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะครับเราจะไปเก็บในใน Tupperware
เบื่อแล้วเนาะต้องเก็บใส่ Tupperware ไว้ใช่ไหม
ก่อนที่จะไปเก็บจะมีของพิเศษ
อีกแล้วเหรอ
นี่
คุณเก็บไว้ลูก
นี่มันมีรอยเนี่ยรอย
อืมอืมเอาเก็บไว้ลูก จะได้ไว้เล่นเนาะ
ใช่ มันเป็นเป็นแบบโอเค
อืม
เปิด Tupperware
เอาปิดไว้
ใส่ให้มันนุ่มๆก่อน เก็บใน Tupperware
เวลาเล่นก็จะออกมาเล่นใช่ไหมมันก็จะแห้งมันโดนอากาศ
ใช่ อย่าลืมนะ ต้องปิดฝาด้วย
อืมบอกเพื่อนๆนะอย่าลืมปิดฝาด้วยนะนี่
ใช่
อ่าปิด
อ่ะปิด
เก็บไว้เล่น
ไม่งั้นมันจะแข็ง แข็ง พังโอ้โหน่าเล่นมาก
หืม
น่าเล่นมาก
เจ๋งมากเลยวันนี้สำเร็จเนาะ
ใช่
สุดยอดตบมือให้ตัวเองก่อนโอ้โห
วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายวิวได้สไลม์ใหม่เลย
เอ้ยลอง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 